ได้เป็นพอทหารอดทน พอทหารลูกหลานคนจนจนไม่กระเสือกกระสนก็เป็นแค่พลทหาร โชคดีแค่พิกลพิการยังได้เล่าผ่านให้ลูกหลานอดทน อับจนเขาก็ยังเจียมตัวไอ้กลัวนะกลัวว่าลูกปืนจะวิ่งชน จะจับมือยืนด้วยเหตุผลหวังว่าผู้คนคงพอจะเข้าใจ ดาวเรือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิ่งตกลงมาติดมาได้สบายดาวเรือนลอยเกลื่อนนภายิ่งตกลงมาติดมาก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไร เอาไม่ได้เพราะทหารอดทน